นะครับผมนะครับ power ประกอบนะครับผม มีมา4แท่นนะครับตอนนี้ ครับ มีนะครับแท่น2,000 วัตต์นะครับ2แท่นนะครับตัวนี้ นี่นะครับแท่นที่1นะครับ ไฟ65นะครับผม นะครับ เสียข้างละ10คู่คาปา8ลูกนะครับ นี่ตัวที่2นะครับตัว 2,000 วัตต์นะครับผม ไฟ65เหมือนกันนะครับคาปา8ลูกนะครับผม สองแท่นนี้นะครับแท่นละ 7,500 บาทนะครับผม นะครับ 7,500 บาทนะครับ แล้วก็มีแท่นนะครับตัวนี้จะเป็น800 วัตต์นะครับผม นะครับข้างละ400นะครับ ไฟ65นะครับผมมี สองแท่นนะครับ แท่นละ 4,900 บาทนะครับตัวนี้